สำหรับคลิปนี้นะครับช่างศักดิ์จะพาเพื่อนๆ FC นะครับมาดูน้ำยาลอกสี นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Hilux นะครับ Mighty X นะครับ4ขอเป็นงาน renovate ทำสีใหม่ทั้งคันนอกในแล้วก็ปะผุนะครับผุเยอะด้วย นะครับปกติงานปะผุแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวช่างศักดิ์เองนะครับก็บอกเลยว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า งานตีเหล็กงานเชื่อมอะไร มันทำไม่เก่งนะครับแต่ก็พอทำได้ นะครับก็นานๆมีทีนะครับคันนี้ก็เป็นรถ นะครับของ FC นะครับช่างศักดิ์เองนะครับก็มีหลายคันนะครับก็มีไซโคนนะครับ L200 นะครับหัวเดี่ยว บาเลตนะครับก็ตอนนี้ก็ยังกำลังรอทำสีอยู่ ตัวนี้ก็เลย สีโป๊มันหนานะครับแล้วก็สีมัน ทำสีมันหลายรอบนะครับสภาพหัว นะครับสภาพหัวก็ ตัวเหล็กนะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ในส่วนของตัว body นะครับที่ลูกค้าไปซื้อมาก็ body ภายในเนาะอุปกรณ์ แผงประตูหน้าปัดต่างๆมันสวยนะครับอันนี้ลูกค้าก็ renovate ทำสีใหม่ทั้งคัน นะครับตัวนี้ก็เลยต้องไปซื้อน้ำยาลอกสี ปกติเนี่ยผมไม่เคยใช้นะครับน้ำยาลอกสีเนี่ยเพราะว่า มันแสบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับบางคนเขาใช้ถ้าแบบ กรณีที่ใช้น้ำยาลอกสี ใช้ปุ๊บนะครับแล้วก็ทำสีปั๊บเนี่ยอาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยนะครับเป็นเหล็กเป็นพลาสติกเนี่ยนะครับต้องรอให้ต้องล้างให้ดีๆนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ย ก็ทาไว้นะครับแล้วก็ลอก แล้วก็เผื่อจะได้ทำสีก็จะน่าจะนานเพราะว่าเผื่อผมจะปะผุเสร็จพวกน้ำยาพวกอะไรมันก็น่าจะเหยออกหมดแล้ว นะครับ ก็คือเขากลัวเวลาใช้น้ำยาลอกสีกลัวมันย่นขึ้นทีหลัง นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับระยะ การทำงานนะครับตอนนี้ผมใช้น้ำยาทาเพื่อที่จะลอกนะครับแต่เผื่อจะได้โป๊เผื่อจะได้ปั่นสนิม นะครับเพราะว่าผมต้องไปปะผุเยอะนะครับคันนี้ พื้นนะครับ ซ้ายขวานะครับตีใหม่ขอบวงกบขอบเสาซุ้มล้อ นะครับแล้วก็ทำโป่งด้วยนะครับรุ่นนี้บางโคนลูกค้าซื้อเป็นโป่งมาแล้วนะครับ เป็นตัวโป่งมาแล้วเรียบร้อย นะครับแต่ในส่วนตัว กระบะนะครับส่วนตัวกระบะเอง นะครับ ก็เป็นกระบะสี่ขอ นะครับตัวกระบะเนี่ยลูกค้าพ่น ยิงทรายมาแล้ว นะครับก็เหลือแค่ตีโป่งนะครับแล้วก็ปะผุนะครับ มันก็เป็นงานที่ งาน renovate เนี่ยต้องละเอียดต้องเนี้ยบต้องดี นะครับไม่ว่าจะเป็นช่างสีแล้วก็ช่างเคาะนะครับช่างสีก็ต้องเนี้ยบด้วยภายในห้องเครื่องเนี่ย นะครับก็จะต้อง เก็บห้องเครื่องนะครับปิด นะครับปิดรูน็อตต่างๆ